วิชาชาติน้ำนี้ดีประเสริฐ ทุกสิ่งสรรเป็นเลิศเทิดศักดิ์ศรี
วันศุกร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 งานแนะแนวโรงเรียนเทศบาลวารินวิชาชาติ ได้จัดกิจกรรมตามโครงการแนะแนวการศึกษาต่อ เรื่อง เตรียมความพร้อมเพื่อก้าวแรกสู่อนาคตสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยได้รับเกียรติจากนางพันนีอิทรัตน์รองผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลวารินวิชาชาติ ประธานในพิธีกล่าวเปิดงานและบรรยายพิเศษ ทั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากสถาบันการศึกษาต่างๆ ในการแนะแนวทางในการศึกษาต่อ เช่น โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี โรงเรียนวิจิตราพิทยา โรงเรียนนารีนุกูล โรงเรียนเบญจมมหาราช โรงเรียนลือคำหารวารินชำราบ วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี วิทยาลัยการอาชีพวารินชำราบ วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี เป็นต้น ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจในการวางเป้าหมายชีวิต มีแนวทางในการศึกษาต่อ ได้รับทราบแนวนโยบายและหลักสูตรการจัดการเรียนการสอนของสถาบันการศึกษาต่างๆ
ทุกสิ่งสรรเป็นเลิศเทิดศักดิ์ศรี ทั้งการเรียนการกีฬาสามัคคี ร่วมน้องพี่ร่วมใจแต่ไรมา